สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายต้นไม้อีกนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นธรณีสารค่ะ นิยมนำมาปลูกหน้าบ้านนะคะ จะเป็นใบเล็กๆค่ะ นี่เพิ่งเอามาปลูกค่ะ 3ต้นค่ะ ต้นเล็กๆในกระถาง ปลูกไว้เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ ต้นธรณีสารเห็นคนเขาบอกว่ามาปลูกไว้หน้าบ้านป้องกันสิ่งของไม่ดีเข้าบ้านนะคะ สิ่งของที่ไม่ดีเข้าบ้าน เป็นต้นไม้มงคลค่ะ ต้นธรณีสาร ป้องกันสิ่งของไม่ดีเข้าบ้านค่ะ สิ่งไม่ดีเข้าบ้านนะคะ นิยมเอามาปลูกหน้าบ้านค่ะ ดอกจะเป็นดอกแดงๆเล็กๆค่ะ อยู่ใต้ใบนะคะ ใต้กิ่งใบค่ะ ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะคะ แดงๆเล็กๆ อยู่ใต้กิ่งใบนะคะ นี่ค่ะ ชัดอยู่ค่ะ อันนี้ต้นยังเล็กอยู่นะคะ สูงก็ประมาณเมตรหนึ่งได้ค่ะ เป็นต้นไม้พุ่มเล็กๆค่ะ ไม่เกินเมตรค่ะ เป็นดอกเล็กๆ ใต้กิ่งใบนะคะ ดอกค่ะ ต้นธรณีสาร ป้องกันสิ่งของไม่ดีเข้าบ้านค่ะ นิยมเอามาปลูกในบ้านกันค่ะ ดูใบค่ะ จะเล็กๆ เล็กๆ ดอกอยู่ใต้ใบค่ะ ใต้กิ่ง ต้นธรณีสาร ปกป้องสิ่งของไม่ดีเข้าบ้าน